สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบ กับแม็คโครอีกแล้วนะครับผม อันนี้เป็นแม็คโครคูโบต้านะครับผม อัน ครับผม รุ่นสามตันนะครับผมนะ อันตู้แอร์นะครับผมรุ่นเดียวกันกับตัวนี้นะครับที่จอดอยู่นี่ครับ ตัวนี้ก็รุ่นเดียวกันแต่ว่าบ่มีแอร์นะครับผมบ่มีตู้แอร์ จะมาถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดคือสิขึ้นจังไดเนาะ มื้อนี้ก็ขึ้นรอบสองนะแต่คนละหม่องกันนะ อ๋อ สิล้างสิอันนั้นรถก่อน ออกกำลังกาย ครับผม เดี๋ยวก็ซื้อมาเรื่อยๆ เกือบรถพี่น้อง เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนขึ้น นี่แหละครับ พี่น้อง อ๋อ ก็ ครับ ขายรถ <laughs> นี่ครับผม ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ขึ้นได้ ยังไม่ได้พับเสร็จนะครับผมจักหน่อยก็ อ๋อ น่ะ อ๋อต้องไปอันนั้นฝาท้ายไว้เนาะ เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแน่เลยครับผม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับผม